ฉันดีใจนะที่ได้เจอเธอเจน
แกทำอะไรปล่อยมือแม่ฉันนะถือได้ยังไงมาแตะต้องเนื้อตัวแม่ฉัน
ลูกคุณพ่อก็อยู่ข้างล่างคุณแม่จะทำอะไรละอายใจคุณพ่อบ้างสิครับ
นี่มันลูกของฉัน นี่อะไรเนี่ย
น้องดาววีคิดสมาย
โอเคโอเค ยังไงปิดดีลให้ได้แล้วกัน เดี๋ยวผมแบ่งให้คุณ 5%ไม่ยากหรอกด็อกเตอร์ดนัยเขาเป็นคนมีเงินอยู่แล้ว โอเคโอเคยังไงปิดดีลให้ได้แล้วกัน
พี่ปีเตอร์และค่าคอมน้องล่ะ
แล้วแกเกี่ยวอะไรกับงานนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยวได้ไงหนูก็นั่งให้กำลังใจอยู่นี่ไง
มัวแล้วมัวแล้ว
ไม่รู้แหละยังไงหนูก็ต้องได้กระเป๋าใบใหม่
คุยอะไรกันอยู่จ๊ะสองพี่น้องคู่นี้
ก็เยออมสิแม่
พี่ปีเตอร์ค่ะคุณแม่พี่ปีเตอร์เขาจะซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกเธอเนี่ยให้เยออม
แม่ ไม่ค่อยกันเลยนะเราเนี่ย อุ๊ย สงสัยรถขยะจะมางั้นเดี๋ยวแม่ไปทิ้งขยะก่อนนะลูก
ค่ะ ไม่ได้หนูจะฟ้องคุณแม่ว่าพี่ปีเตอร์แอบพาสาวไปกินข้าวแล้วไม่บอกคุณแม่
เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันลูกค้า
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฝากด้วยถุงนึง
อ๋อได้ครับได้ครับ
เสิร์ช ใช่เธอหรือเปล่า
เจน เราเอง เจน
สบายดีไหมเสิร์ช
สบายดีแล้วเธอล่ะเจน
ฉันสบายดีจ้ะ
พี่ปีเตอร์
ฉันดีใจนะที่ได้เจอเธอเจน
แกทำอะไรปล่อยมือแม่ฉันนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แกอย่ามาเข้าใกล้แม่ฉันนะ
ใช่ เป็นแค่คนเก็บขยะถือได้ยังไงมาแตะต้องเนื้อตัวแม่ฉัน
อย่าเสียมารยาทแบบนั้นนะปีเตอร์ ออม
ทำไมล่ะคะคุณแม่
ออม หนูชื่อออมเหรอลูก
กระเป๋า
เอ้ย เอากระเป๋ามานี่นะ ถือได้ยังไงมาจับกระเป๋าฉัน แกรู้ไหมว่ากระเป๋าฉันใบละเท่าไหร่ สองมือแกไปจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ เป็นแค่คนเก็บขยะ ฉันจะทำเรื่องร้องเรียนไปยังเขต
หยุดเดี๋ยวนี้นะออม มันจะมากไปแล้วนะ
ไม่หยุดค่ะคุณแม่ คุณแม่ปกป้องมัน ออกรับแทนมันเหรอ
ออม
ตั้งแต่เกิดมา คุณแม่ไม่เคยทำกับหนูแบบนี้
ออม แม่ขอโทษลูก
เจน ทำไมเธอทำกับหนูออมแบบนั้น
หยุด
เพราะแก ทำให้ครอบครัวจะต้องทะเลาะกัน
ปีเตอร์อย่าลูกอย่า เสิร์ชเธอกลับไปก่อนปีเตอร์แม่บอกให้หยุดไงนี่หยุดหยุด หยุด
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ร้านนี้ก็ทำอร่อยนะลูก
ค่ะ
ออม คุณแม่เขาอุตส่าห์เอาขนมมาง้อ หายโกรธได้แล้ว จำไว้นะออม ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวเราอีกแล้ว
ค่ะ
แม่รักหนูนะลูกออม
ค่ะคุณแม่
ทานขนมสิลูก
อืม อร่อยค่ะ
ทานเยอะๆลูก
คุณแม่คะ ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ คุณแม่ซื้อมาจากที่ไหนล่ะคะ พรุ่งนี้ซื้อมาอีกนะคะ
แม่ไม่ได้ซื้อเองหรอกลูก เพื่อนแม่ที่ชื่อเสิร์ชอ่ะเขาซื้อมาฝากลูกน่ะ ออม เป็นอะไรน่ะลูก เมื่อตะกี้หนูยังบอกว่าอร่อยอยู่เลย
แต่ตอนนี้หนูทานไม่ลงค่ะคุณแม่ ทำไมคะคุณแม่ คุณพ่อเพิ่งเสียไปไม่ถึง2 ปี คุณแม่จะหาพ่อใหม่ให้หนูแล้วเหรอ หรือถ้าคุณแม่เหงา คุณแม่หาให้มันดีๆกว่านี้ได้ไหมคะ หนูจะได้ไม่ต้องอายชาวบ้านเขา
ออม
ก็ตบเลยสิคะ จะง้างทำไมล่ะ ยังไงชีวิตหนูก็เป็นของคุณแม่อยู่แล้วนี่
ออม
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 ออม ชีวิตของหนูมันไม่ใช่ของแม่นะลูก มาเสิร์ชเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อน มานั่งก่อนอะนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งเลยนั่งเลย จะกินน้ำอะไรดี
ไม่เป็นไร แล้วนี่ลูกๆเธอไม่อยู่แน่นะ
ไม่อยู่ เขาไปทำงานกันหมดแล้ว
พี่ปีเตอร์ คุณแม่พาคนเก็บขยะเข้าบ้านไปแล้วอะ
ใจเย็นก่อน เราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา
เออ เสิร์ชนี่เธอออกจากคุกมานานหรือยัง
ก็ออกมาได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วล่ะ
เฮ้ย พี่ปีเตอร์ เพิ่งออกจากคุกมาด้วย
นี่บ้านเธอซื้อเองแหละเจน
ใช่ สวยไหม
สวยมาก น่าอยู่มาก
ข้างบนสวยกว่านี้อีกนะเสิร์ชอยากขึ้นไปดูไหม
จะดีเหรอเจน
ดีสิ ไม่มีใครอยู่หรอก
ก็ได้
เดี๋ยวก่อน รอให้เขาขึ้นไปบนห้องก่อน คุณแม่นะคุณแม่
ห้องนี้แหละ เป็นห้องของยายออม ฉันเลี้ยงยายออมแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลย นั่งก่อนสิเสิร์ช
ขอบใจนะเจนที่ช่วยดูแลยายออม
ไม่เป็นไร ฉันสิต้องขอบใจเธอนะเสิร์ช
เรื่องมันผ่านไปแล้ว ไม่ต้องมาพูดถึงนะเจน
หยุดนะ คุณแม่ ลูกคุณพ่อก็อยู่ข้างล่าง คุณแม่จะทำอะไรละอายใจคุณพ่อบ้างสิครับ
นี่มันลูกของฉัน
นี่อะไรเนี่ย เสิร์ชเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ออม หนูทำอะไรลงไปอ่ะ หนูรู้ตัวหรือเปล่า
หนูรู้ตัว ว่าหนูทำอะไร แล้วคุณแม่เหรอคะ รู้ตัวหรือเปล่า
ออม แกมาขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ไม่ หนูไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมหนูต้องไปขอโทษเขา
แม่บอกให้แกมาขอโทษ พ่อของแกเดี๋ยวนี้
พ่อ หมายความว่าไงคะคุณแม่
คุณแม่ นี่เรื่องราวมันเป็นมายังไงครับเนี่ย
เสิร์ชเขาเป็นเพื่อนรักของแม่ แล้วที่เขาต้องไปติดคุก แกรู้ไหมว่าเพราะอะไร เขายอมรับผิด แทนพ่อของแกไงปีเตอร์ แต่ก่อนที่เขาจะติดคุก เขาได้ฝากลูกสาวไว้ให้แม่เลี้ยงคนนึง นั่นก็คือลูกไงออม
พ่อ
ออมลูก
หนูขอโทษ
ออมลูก ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
หนูผิดไปแล้ว ยกโทษให้หนูนะคะพ่อ พ่อ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกออมไม่เป็นไร
พ่อ
คุณผัดหนี้ผมมาหลายเดือนแล้วนะ
เออขอโทษค่ะพอดีช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอีกอย่างดาวก็ขายไม่ค่อยได้ด้วยค่ะเออคุณคะ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
หืม อร่อยอ่ะ
อร่อยก็กินเยอะๆสิ ถ้าไม่อิ่มบอกเรานะ เดี๋ยวเราไปเอามาเพิ่มให้
โหดาว แค่เธอให้ฉันกินฟรี ฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ เพื่อนลำบากเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
ขอบคุณจริงๆนะดาว ไว้ถ้าเกิดเรามีเงินเมื่อไหร่ เราจะเลี้ยงเธอคืนนะ
จ้า วันนี้ก็กินให้เต็มที่ไปเลยนะ
สเต็กร้านเธออ่ะ ฉันยกให้เป็นที่หนึ่งในใจฉันเลย
จ้า
โฟม อ้าว พี่ออมแอม มีอะไรเหรอคะ
นั่นน่ะสิ แตกตื่นมาเชียว
ก็บ้านเธอน่ะสิกำลังจะถูกยึด พ่อแม่เธอก็กำลังถูกเจ้าหนี้รังแก
พ่อ แม่
ไม่ต้องดาวเดี๋ยวพี่ไปเอง อยู่เฝ้าร้านนะ
ค่ะ โฟม น้ำค่ะพี่อ๋อมแอม
ขอบใจจ้า
เออพี่อ๋อมแอมแล้วเรื่องของโฟมเป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว หนูไม่เห็นโฟมเลยค่ะ
หลังจากวันนั้นน่ะ พี่ไปดูก็ไม่เห็นมีใครอยู่แล้วนะ บ้านก็ถูกเจ้าหนี้พังเละเลย ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
แล้วหนูจะติดต่อโฟมยังไงได้บ้างล่ะคะ หนูเป็นห่วงโฟมมากๆเลย
คงจะยากอะดาว โฟมคงไปอยู่ที่อื่นกับพ่อแม่เขาแล้วแหละ ทำใจเถอะดาว
โฟม
นี่คุณดาว
ค่ะ
คุณผัดหนี้ผมมาหลายเดือนแล้วนะ
เออขอโทษค่ะ พอดีช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี อีกอย่างดาวก็ขายไม่ค่อยได้ด้วยค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ แต่ตอนนี้ผมต้องการเงิน
เออขอเวลาให้ดาวหน่อยได้ไหมคะ ตอนเย็นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าเข้าก่อน ดาวจะคืนให้เลยนะคะ
ก็ได้ ผมจะให้เวลาคุณก็แล้วกัน แต่คุณอย่าลืมนะ ว่าโฉนดของร้านนี้ คุณจำนองไว้ที่ผม แล้วถ้าภายในเย็นวันนี้ คุณไม่จ่ายดอกให้ผม50,000ผมจะยึดร้านคุณ
ฮะ อะไรกันคะ ทำไมดอกเบี้ยตั้ง50,000แต่เงินที่ยืมมามันแค่30,000เองนะคะ
ก็คุณไม่จ่ายผมเองนะ ดอกมันก็ขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ
นี่คุณคิดจะโกงฉันเหรอคะ
มันเงินของผม ผมจะทำอะไรก็ได้ ในสัญญามันก็เขียนไว้แล้ว
แล้วทำไมดาวถึงไม่เห็นสัญญาข้อนั้นล่ะคะ
ก็คุณไม่อ่านให้ละเอียดเองไง ไม่รู้แหละ ถ้าเย็นนี้ผมไม่ได้เงิน คุณก็เตรียมตัวไปขายสเต็กข้างทางได้เลย
พ่อคะ หนูขอโทษที่หนูรักษาร้านนี้ไว้ไม่ได้
ขอโทษนะคะ ร้านยังเปิดอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อ เปิดอยู่ค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาเมนูมาให้นะคะ
ได้ค่ะ
นี่เมนูค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
ทางร้านมีเมนู signature แนะนำไหมคะ
อ๋อ มีค่ะ จะเป็นเมนูสเต็กเพื่อนรักค่ะ
โห เข้าใจตั้งชื่อนะเนี่ย งั้นฉันเอาเมนูนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เออคุณคะ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
เออไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าฉันไม่ใช่คนที่นี่อะค่ะ
อ๋อค่ะ ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าหน้าเหมือนคนรู้จักนะคะ งั้นเดี๋ยวรออาหารสักครู่นะคะ
ค่ะ อืม
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ สเต็กร้านนี้อร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เออว่าแต่ทำไมถึงตั้งชื่อว่าสเต็กเพื่อรักล่ะคะ
อ๋อ สเต็กสูตรนี้เป็นสูตรที่เพื่อนรักฉันชอบนะคะ
อ๋อค่ะ
งั้นทานให้อร่อยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่คุณดาว
คุณทาวิน
คุณเอาเงินมาให้ผมได้แล้ว
ไหนคุณบอกว่าจะมาตอนเย็นไงคะ นี่ยังผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเลย
ผมจะไปทำธุระที่อื่นไม่ได้วนเข้ามาที่นี่แล้วเพราะฉะนั้นคุณเอาเงินมาให้ผมแต่ถ้าไม่มีก็เก็บของออกไป
ตอนเย็นไม่ได้เหรอคะ ตอนนี้เฟิร์นไม่มีจริงๆค่ะ อีกอย่างตอนนี้เฟิร์นก็มีลูกค้าอยู่ด้วยค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผม สรุปคุณจะไม่จ่ายใช่ไหม ได้
จะทำอะไรอ่ะ
คุณไม่จ่ายผมเองนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณ มันจะเกินไปหรือเปล่า พูดกันดีๆก็ได้นี่
ทำไมคุณเกี่ยวอะไรด้วยคนนอกอยู่เงียบๆไป
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้คะ ฉันรู้นะว่าคุณเอาเปรียบลูกหนี้ คิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แล้วทำไมคนธรรมดาอย่างเธอจะทำอะไรฉันได้
คนธรรมดาเหรอ ฉันเป็นตำรวจ และฉันสามารถเอาผิดเธอได้
ฮะ ตำรวจ โอ้ยอย่ามาพูดให้ฉันขำหน้า
เชื่อหรือยัง
แต่เขาติดหนี้ผมจริงๆนะ ผมเอาแค่เงินต้นก็ได้
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
อ่ะ 50,000ฉันให้ทั้งต้นทั้งดอก
เออ
แล้วก็เอาโฉนดร้านเพื่อนฉันมาคืนด้วยนะ
เพื่อน หรือว่า
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาคืน
แล้วอย่าเบี้ยวนะ
รู้แล้วนะ
จบเรื่องสักทีนะ ไม่ได้เจอกันนานเลยดาว
โฟม โฟมใช่ไหม
ใช่ ฉันเอง
เธอหายไปไหนมา ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่
ฉันมีเหตุจำเป็นต้องไปอยู่ที่อื่นน่ะ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ติดต่อเธอกลับมาเลย ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรโฟม เออ แล้วเธอรู้เรื่องหนี้ของร้านฉันได้ยังไง
ก่อนจะมานี่ฉันไปถามพี่อ๋อมแอมมา เห็นว่าพ่อของเธอเสียไป เธอก็ต้องดูแลร้านคนเดียว เหนื่อยแย่เลยสิ
อืม ขอบคุณเธออีกครั้งนะที่ช่วยฉัน ส่วนเงินที่เธอจ่ายให้เดี๋ยวฉันจะค่อยๆผ่อนคืนเธอนะ
ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยกันสิ
โฟม ขอบคุณนะ อย่าหายไปไหนอีกนะ
ไม่ไปไหนแล้ว